สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ที่น่ารักของช่องเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะมื้อนี้นางพาพี่น้องมากินส้มตำค่ะพี่น้องค่ะ เลิกงานมาเมื่อยๆโอ้ยตำบักกอกกินก่อนนะวะมื้อนี้ให้พ่อใหญ่หุงข้าวไว้ให้เด้มื้อนี้กลับมาฮอดบ้านเอ้าข้าวดิบ <laughs> พ่อใหญ่เลาลืมกดพี่น้อง อันอีนางได้ต้มกระดูกหมูนำเนาะค่ะ กระดูกหมูอันนี้เป็นหมูอันที่อีนางแล่เอาเนื้อไปเฮ็ดหมูกระทะเลี้ยงหมู่น่ะพี่น้องอีนางเก็บกระดูกไว้บ่ได้ถิ้มเนาะค่ะก็เอามาต้มน้ำซุปพี่น้องค่ะ แล้วก็ทอดปลาดุกแดดเดียวค่ะ นี่เห็นบ่เหลือเหลือตัวเดียวที่นางซื้อจากพี่คนไทยนั่นแหละค่ะเหลือตัวนี้ตัวเดียวก็เอาออกมาทอดเนาะค่ะเนาะโอ้ยเบิ่งเถอะพี่น้องเหลืองหอมเชียวมื้อนี้ทอดในบ้านค่ะข้างนอกอากาศบ่ดีเนาะค่ะแล้วก็มาตำส้มตำกันค่ะใส่น้ำตาลไปโขลกกับพริกกินพริกสดเนาะค่ะมื้อนี้ตำกับครกน้อยๆของอีนางพี่น้องบีบบักนาวลงไปครกน้อยนี่ตำแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าดูถูกครกน้อยอีนางเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะทอดเสร็จแล้วเห็นบ่พี่น้องเหลืองบ่มื้อนี้เลิกงานกลับมาเมื่อยๆพี่น้องค่ะนึกอยากข้าวก็เลยให้โทรบอกให้พ่อใหญ่หุงข้าวไว้ให้แหน่อุตส่าห์ย้ำแล้วเด้ว่าอั่นใส่ข้าวสองถ้วยน้ำสองถ้วยเด้ออย่าลืมกดเด้อเออๆฉันบ่ลืมดอกว่าซั้นอีนางกลับมาอื้อข้าวดิบพี่น้องอีนางก็ได้มากดใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้ยนี่พี่น้องตำพอกินก็พอค่ะเต็มครกอาญะพี่น้อง <laughs> ครกน้อยพี่น้องค่ะครกนี้อีนางบ่ได้ซื้อเนาะค่ะได้มาฟรี <laughs> ตั้งแต่มาเหยียบนอร์เวย์ครั้งแรกหมู่พ่อใหญ่เลาให้มาเลาบ่ได้ให้ดอกเลาให้ยืมอีนางไปเที่ยวสองเที่ยสามเที่ยก็ไปยืมของเลาเนาะค่ะจนตอนนี้เลาเสียไปแล้วครกนี่ก็เลยเป็นของอีนางไปเลยพี่น้องมาจัดจานกันค่ะนี่สีส้มตำอีนางพี่น้องค่ะเป็นตาแซ่บบ่ตำง่ายๆบ่ต้องหยังยุ่งยากตำแค่พอกินก็พอพี่น้องกินคนเดียวบ่ต้องหยังมากมายเนาะค่ะเนาะแล้วก็น้ำซุปต้มซุปต้มกระดูกหมูของเราต้มยำเหมือนต้มยำไก่บ้านน่ะพี่น้องใส่บักขามเปียกนี่หอมๆพี่น้องค่ะกับปลาทอดแซ่บๆไปกินกันจ้าโอ๊ยลืมลืมข้าวลืมข้าวพี่น้องผัวอุตส่าห์หุงข้าวไปให้ <laughs>
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องป้ายสุขุสุขคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วมื้อนี้นางพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆกินข้าวก็ส้มตำพี่น้องเพิ่งเลิกงานกลับมาค่ะมีซุปน้ำกระดูกหมูต้มกระดูกหมูต้มยำหายใจดีบีบบักนาวซะอีกนั่งใส่บักขามไปหน่อยหนึ่งส้มตำตอนแรกว่าสิกินข้าวกับน้ำพริกเปิดตู้เย็นเบิ่งเอ้ามีบักกออยู่ตำส้มดีกว่า มื้อนี้ผัวหุงข้าวให้ได้มื้อนี้นะ <laughs> หุงข้าวดิบพี่น้อง <laughs> กลับมาได้ใส่น้ำแล้วก็กดใหม่อีก ปลาดุก แซ่บ อยู่เมืองนอกได้กินปลาดุกอยู่เด้อ พี่ของท่านประเทศขาย อืมแซ่บพี่น้อง อืมหมาผู้ใดวะ หมาผู้ใดดูเนี่ย ปกติอยู่นี่เขาจะบ่ปล่อยหมาเพ่นพ่านเนี่ย หมาจรบ่มีดอกประเทศเนี่ย อืม ไปเบิ่งก่อนหมาผู้ใด
Hæ? Stopp?
Dog.
Å ja, dog. Det er han eh, naboen. Han er sikkert ikke langt vekk, jo.
อืม
Det er ikke Han er stukket av kanskje hjemmefra. Det kan jeg la være. Ja, men alt, ja.
พ่อใหญ่บอกหมาหมาเพื่อนบ้าน อีนางเดียวบ่ถือกับหมา บ่มัก บ่แม่นว่าเคยถืกหมากัดดอกบ่เคย เคยถืกแต่หมาไล่ แต่ว่า เคยขับรถล้มขับรถชนหมา ตั้งแต่สมัยอ่าอยู่มหนึ่งมหนึ่งเทอมสอง ขับรถมอไซค์อยู่ดีๆนี่แหละ หมามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเฮาขับอีกฝั่งหนึ่ง จังได๋แล่นตัดหน้าเราแต่แล่นตัดหน้าเฮา หมาก็โง่ๆเด้หมาก็ได้ <laughs> อีหลีเด้อ อืม ส้มตำแซ่บๆพี่น้อง ช่วงนี้อีนางบ่ค่อยกินมือเพราะว่า เฮ็ดงานทำความสะอาด แต่ก็ใส่ใส่ใส่ถุงมือล้างมงล้างมือนั่นล่ะ ล้างมือแล้วนั่นล่ะ แต่ก็บ่อยากกินนะ <laughs> น้องชายน้องชายนางเคยถูกหมากัด ตั้งแต่มันน้อยๆ ถึงจะเป็นพี่น้องกันแต่ว่าคันว่าดวงบ่ถูกบ่บ่ถูกกันนี่เกี่ยวเดะ อีนางอีนางอีนางกับน้องชายดวงบ่ถูกกัน อีนางเชื่อเดะเชื่อเชื่อเรื่องดวงเดะ ดวงเขาว่าอั่นคนถูกเอ้ยคนเกิดวันจันทร์บ่ถูกกับคนเกิดวัน พฤหัสอีหลี เนาะน้องชายอีนางกับอีนางบ่ถูกกันบ่แม่นว่าอั่น <coughs> บ่ถูกกัน บ่บ่ถูกกันบ่แม่นว่าทะเลาะทะลงทะเลาะกันบ่แม่นเดะ ดวงบ่ถูกกัน ตั้งแต่น้อยๆก็ อีนางพาน้องชายไปเล่นบ้านหมู่นี่แหละย่างขากลับน้องชายถูกรถชน โอ๊ยเกือบตายตั่วตอนนั้นน่ะตอนนั้นสามขวบมั้งน้องชายน่ะ ถูกรถชน มอไซค์ชน กลางถนนเลยกลิ้งโคโลโคโลโคโล เกือบตาย ยายอีนางนี่เอาไม้เอา ด้ามไม้กวาดด้ามไม้กวาดก้านมะพร้าวน่ะไม้กวาดใหญ่ๆอะฟาดอีนางว่าซั้น <laughs> แม่เลาบอกให้อีนางอยู่บ้านเบิ่งน้องแต่ว่าอีนางอะติดเล่นกับหมู่พี่น้องนึกออกบ่ว่า น้องก็ต้องเลี้ยงหมู่ก็อยากไปเล่นจั่งซี้นะพี่น้องอยากเล่นก็อยากน้องก็ต้องเลี้ยงก็เลยหอบน้องไปนำหอบน้องย่างไปตอนนั้นน้องสาวอีนางยังน้อยๆยังเข็นรถเข็นอยู่ ยังอ่านั่งรถเข็นเด็กน้อยอยู่ส่วนน้องชายก็ประมาณสามขวบนี่ล่ะ <laughs> อีนางก็อยากไปเล่นกับ <coughs> กับหมู่เนาะ <coughs> ก็เลยพาหอบน้องไป แล้วบัดทีนี้น้องชายมันจะแล่นข้ามฝั่งแล้วมันบ่บอกอีนางเลยอีนางก็บ่ได้เบิ่งน้องนำอะนะอีนางก็ ค่าค่าเข็นน้องน้องสาวอยู่ มันก็แล่นไปมอไซค์แล่นมาพอดีตัดหน้าต่ำชนเลย กลิ้งโคโลโคโลพี่น้อง คนขับอัน คนขับมอไซค์ก็ฟ้าวลูกฟ้าวอุ้มน้องอีนางกลับบ้านพออีนางย่างกลับบ้านยายตีอีนางว่าซั่น โอ้ย <laughs> แต่ว่าอันก้าน ก้านไม้กวาดก้านบักพร้าวมันตีบ่เจ็บเด้เพราะว่ามันเป็นก้านใหญ่ๆเนาะก้าน แนวแนวจับน่ะคืออย่างก้านบักพร้าวนั่นล่ะพี่น้อง ด้ามด้ามไม้กวาดก้านบักพร้าวแม่นบ่วะเออนั่นล่ะ ตีบ่เจ็บเพราะว่ามันใหญ่เนาะ กูบอกให้มึงอยู่กูบอกให้มึงอยู่บ้านเด้ออยู่บ้านเด้อเลี้ยงน้องเด้ออยู่บ้านเด้อมึงแทแลนออกไปหยังยายด่า <laughs> แล้วก็พากันเอิ้นขวัญอยู่ตั้งหลายรอบเอิ้นขวัญน้องชายอีนางนะชนแห้งไงชนแห้งดีตัวบ่ตาย แล้วก็ถัดมาอีกก็อีนางปั่นจักรยานน้องชายอ่าซ้อน จะว่ามันโง่มันก็โง่โง่เด้พี่น้องมันเอามันมันมันมักเอาตีนมันน่ะเอาตีนมันน่ะเข้าไปในล้อล้อรถจักรยานข้างหลังที่ว่า อีนางปั่นมันบ่ อีนางถีบนางนั่งหน้าเนาะน้อง <laughs> น้องชายนั่งหลังจังซี่ตีนมันก็เข้าไปในล้อจักรยานครั้งแรกก็ผ่านไปโอเค รักษาหายเอาอีกบ่เข็ดอีกอีนางปั่นจักรยานมันก็ มันก็อยากจะนั่งนำน่ะพี่น้องเด็กน้อยนะ อีนางปั่นจักรยานน้องก็อยากนั่งนำพอนั่งนำเอาเข้าอีกแล้วบ่แม่นแค่ครั้งสองครั้งเด้หลายรอบมากเลยมันก็บ่จำเด้พี่น้อง มันก็บ่จำมันก็ยังเอาขาเข้าล้ออยู่นั่นแหละอู้ยจะมันม่วนมันคือมันอีหยัง <laughs> อีหลีเด้แล้วก็ถัดมาตอนขึ้นมาอยู่กรุงเทพกันแล้วแล้วบัดทีนี้กลับบ้าน กลับบ้านอีนางก็ <laughs> อีนางก็ยืมมอไซค์ตาเนาะยืมมอไซค์ตา จะไปหาหมู่อีกนี่แหละหมู่หมู่แต่งงานได้ผัวไปอยู่พู้นเทิงเขาพุ่นไกลๆพุ่น อีนางก็สิไปหาหมู่เนาะน้องชายไปนำ บัดทีนี้ฝนตก ฝนตกช่วงช่วงนั้นหนาฝนถนนถนนมันเป็นถนนอ่าถนนดินถนนดินแดงนะพี่น้อง ฝนตกมันก็เละเนาะมัน <laughs> มันก็เละมันก็มื่นน่ะพี่น้องนึกออกบ่ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขานะ อีนาง <laughs> โอ้ยขำ อีนางก็ขับมันลงเขาเนี่ยอีนางเห็นแล้วมันลงเขาอีนางก็ค่อยๆลง ค่อยๆลงแต่ถนนมันมื่นน่ะพี่น้องเออถนนมันมื่นมื่นคักมื่นแน่ปูนพาน้อง <laughs> ล่มมื่นมื่นขี้ตมรถล่มพากันกลิ้งโคโลโคโลสองคนพี่น้องพอ พอรถล่มแล้วหมาหมาของหมู่หมู่บ้านแถวนั้นน่ะมีสี่ห้าตัวมันก็แล่นแล่นไล่สิมากัดน้องอีนางน่ะพี่น้องสิมากัดอีนางกับน้องอุ้ยขำอีหลีวะ สมัยเด็กน้อย อืม ดวงบ่ถืกกัน อีหลี อีนางนี่เชื่อเรื่องดวง อีนางกับน้องชายดวงบ่ถือกัน แต่น้องสาวบ่เป็นหยัง แต่ แต่อีนางเคยพาน้องสาวไปล้มคือกันเด้ <laughs> มอไซค์นี่แหละ พาน้องเข้าป่า <laughs> น้องน้องน้องมันก็มักไปกับอีนางเด้พี่น้อง อืม พามันไปล้มจักเทื่อจักเทื่อมันก็ยังไปกับอีนาง <laughs> ขำ คันว่ามานั่งจับกลุ่มคุยกันอีนางกับน้องแล้วเล่าความหลังนี่พากันหัวเราะพี่น้องค่ะ อันนี้หวานแห้งโคตรหวานเลย อืม ปลาดุกตัวบักใหญ่เลย เขาไปเอาปลาดุกมาจากไหนด้วยเอามาเลยอะขาย ตากเฮ็ดเป็นแดดเดียว มันเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยพี่น้อง ได้แค่สิบหกห้องเด้ แต่ว่าได้ห้องใหญ่ ตอนเช้าเข้างานก็ดีดงโดงอยู่นั่นล่ะ แล่นเฮ็ดว่าซั่น ไปได้ครึ่งหนึ่งเอ้าเบิดแรง <laughs> อืม ผักชีผักชีก็งามงาม ผักชีที่ซื้อมา แซ่บ ปลาดุกนี่ทอดทอดนี่นางกินบ่เบิดดอก เหลือไปกินมื้ออื่นเช้านำเผลอๆ <coughs> กินได้สามมื้อพุ่นตั่วนี่นางอะ อืม อืมแซ่บ อืม อืม เหลือเนื้อแต่บักหลายพี่น้องกระดูกหมู ตีมันยังเนาะ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์มาจอดรอหน้าประตูบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่ทางไทยน่ะ ยังบ่ทันจ่ายอยู่ มาครบเลยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ก็เลยบอกแม่สิ้นเดือนเด้อวะ มันบ่เปื่อย ต้มบ่เปื่อย อืม พ่อใหญ่เลามักหมา ฝรั่งเนี่ยส่วนมากเขาเขามักหมาเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้เป็นหมู่บางคนอยู่อยู่คนเดียวเสีย อยู่กับหมา เลี้ยงยังดีมันตัวเลี้ยงคือลูก เพราะว่าหมามัน ไปไสมาไสนำก็ได้จั่งซี้นะ แมวนั่น บาบะเอ่อเราต้องฝึกคันว่าจะเอาไปไปนั่นไปนี่นำน่ะนะเพราะว่าแมวส่วนมากแล้วจะอยู่บ้าน จะมักอยู่บ้านคันว่าผิดที่ผิดกลิ่นเนี่ยร้องอยู่จั่งซั้นแหละแมวอะ
Som ble rammet av viruset.
แต่ว่าอีนางอะมักแมว บ่มักหมา <laughs> บ่มักกลิ่นหมา
Viruset har lenge vært utbredt i land i sentral- og Vest-Europa,
กับแมวนี่นางกอด ดมอยู่นั่นแหละ
og bare sporadisk blitt oppdaget andre steder. Men i løpet av våren er det rapportert en økning i apekoppinfeksjoner i en rekke europeiske land, også i Norge.
ลูกชายแฟนมาหยังน้อ
Til sammen femten tusen fire hundre tilfeller har blitt rapportert inn i syttien land, og i dag erklærte Verdens helseorganisasjon apekopputbruddet som en global helsekrise.
ลูกสะใภ้ <laughs> มาเอาหมา
Den store økningen av tilfeller, spesielt i Europa, skaper bekymring.
หมาหมาของ บ้านเอ่อ มาตามหมากลับบ้าน
Selv om det erklæres global helsekrise, mener Verdens helseorganisasjon at de har verktøyene som vil bidra til å holde utbruddet under kontroll.
มาเล่นเล่นไก่เนาะหมานี่ก็ได้ อืม ปลาดุกทอดให้มันกรอบๆเนาะ พี่น้องแซ่บ แซ่บปลาดุกว่ะ เอาไข่ก่อน ขับรถขับ ขับรถมารับหมาอย่างดีเลยพี่น้องค่ะ ปลาดุกแซ่บๆบ่คาว บ่คาวบ่เค็ม กำลังพอดี อีนางเป็นคนมักกินปลาดุก มาอยู่เมืองนอก มาอยู่นอร์เวย์นี่ปี ปีกว่า อู้อยากกินปลาดุกจังเลยเบื่อปลาทะเล อยากกินอยากกินปลาดุก ขึ้นชื่อว่าปลาดุกนี่จะเฮ็ดเมนูหยังอีนางมักเบิดปลาดุก แล้วบัดทีนี้ไปเจออยู่ในอยู่ในเฟซนี่แหละพี่เขาเฮ็ดปลาดุกขาย ซื้อเลยสามแพ็ค <laughs>
Nå er det aktuelt å starte vaksinering av risikogruppene. Det er nå bestilt vaksiner til flere land hvor man kan bruke vaksiner vid smittetilfeller, såkalt rivaksinering, blant annet for å begrense smittespredningen. Men det er ikke snakk om her å vaksinere
เออดอกคมโออะไรนะ
Ja.
โอ้ เวลี่ลัง
Jeg har kanskje fulgt etter noe. Nei, lang så det kan gå faen i. Hun likte meg veldig godt når hun fikk litt nam-nam.
Jubelen var stor da representanter for Russland og Ukraina signerte avtalen i Istanbul i går.
หมาแล่นมาเอง เจ้าของต้องขับรถตาม ส้มตำตำหน่อยโพดเว้ย
Ved å la ukrainsk korn skipes ut til verden, fikk russerne muligheten til å stå frem som ansvars- og samvittighetsfulle.
แล้วเครื่องนึงไปกินมื้ออื่น
Сохранить комплексный, деполитизированный характер пакетной договоренности, тем самым обеспечив максимально возможный
ไปกินกับข้าวมื้ออื่นเช้า
встречу развивающихся странах импортерам продовольствия. Avtalen skal sikre at ukrainske skip trygt kan frakte korn ut fra det krigsherjede Svartehavet. Og i løpet av dager
บอกให้บอกให้พ่อใหญ่
hevder Ukraina at
พาฉันไปตกปลาน้ำจืดแหน่พาฉันไปตกปลาน้ำจืดแหน่บ่พาไปจักเทื่อ
norske kroner kan starte.
Близько тридцяти мільйонів тонн минулорічного врожаю зернових підуть на експорт. Цьогорічний врожай, а він вже збирається, також можна буде реалізувати.
Kornprisene stupte over hele verden etter at nyheten om signeringen av avtalen kom ut. Men blekket hadde knapt nok tørket før russerne sendte kryssermissiler mot den viktigste ukrainske havnebyen Odesa. Og i formiddag ble havnen der korn lagres og skipes ut, truffet av to missiler.
คันถ้าทอดทอดกรอบๆในยำกินได้เบิดเลยจางเกิง
Havneanlegget skal ikke ha fått store skader i angrepet.
อื ม
Heller ikke kornlagrene skal ha blitt rammet.
Це після того, як вчора Туреччина, ООН і Росія сказали про те, що не здатні домовлятися з Російською Федерацією.
Безпечний безпековий коридор для експорту зернових.
Russland benekter å ha noe å gjøre med eksplosjonene i havneområdet.
Men Bernt Kjærstad, du har vært i Odesa. Hvor viktig er denne havna for korneksporten?
Dette er den viktigste havnebyen ukrainerne kontrollerer i Svartehavet, og dette er en av tre havner som vil bli brukt når ukrainerne da skal starte eksporten av korn. Det var ikke noen store skader som skjedde i disse eksplosjonene som vi så i saken her, så det at de kan fortsatt få korn ut til verden.
Er det sikkert at det var kornlageret som var målet for dette angrepet?
Det vi vet er at det var fire russiske kryssermissiler som kom inn mot Odesa i formiddag. To av de, de skal ha blitt bekreftet skutt ned av antiluftskyts. Og dette er en by som har blitt utsatt for gjentatte angrep hele tiden under krigen. Og det kan være at rett og slett to av de andre også har blitt truffet av antiluftskyts.
นึกพ้อต้มจืดผักกาดดองพี่น้อง
At det er deler som
อยากกินต้มจืดผักกาดดอง
ned dette området, og at de var egentlig ment å ramme andre områder i eller rundt Odesa.
Skogbranner og rekordvarme rammer flere steder i Europa. I ettermiddag kjemper brannmannskap, frivillige og sivile på øya Lesbos i en kamp mot flammene som nå nærmer seg badebyen
อิ่ม
Vathea. Omfanget av det var overraskende sjøl for klimaforskere.
ไปละค่ะพี่น้องคือเก่านั่นล่ะคลิปนี้ก็จะยาวๆจักหน่อย แล้วพบกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามาชมอ่าช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เข้ามาเบิ่งอ่าการอยู่การกินของอีนางอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะอีนางก็อยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Naturlige faktorer, altså ting.